รวมเรื่องสั้นแต่งใหม่ บทพิเศษเฉพาะร้านค้าบางที่ของญี่ปุ่น ซึ่งจะแถมมากับนิยายภาคเสริมฉบับไลท์โนเวล มุชุคุเทนเซ รีดันเดนซี่เล่มที่ สาม เรื่องสั้นเหล่านี้ไม่มีในนิยายฉบับ ดับเบิลยู เอ็น นะ ซึ่งไทม์ไลน์ของเรื่องสั้นเหล่านี้จะเกิดขึ้นในช่วงที่อาร์สกับไอชาได้หนีออกจากบ้านไปด้วยกันแล้ว โดยจะอยู่ในระหว่างบทที่ ห้า ถึง หก ของภาคเสริม Redundancy เล่มที่ สาม ตอนที่ หนึ่ง ลูซี่โกรธแล้วนะ วันนั้นลูซี่เกรแรตก่อเหตุทะเลาะวิวาทที่โรงเรียน จนถูกลงโทษให้พักการเรียนชั่วคราว ต้นเหตุนั้นไม่ต้องบอกก็รู้ว่ามาจากข่าวจากทางบ้าน เรื่องที่อาร์สกับไอชาหนีตามกันไป เรื่องนั้นถูกส่งตรงมาจากซิลฟิเอตแม่แท้ๆของลูซี่เอง ทันทีที่ได้ยินข่าวนั้น ลูซี่ก็ถึงกับสมองขาวโพลนกันหมด แม้แม่ของเธอจะบอกว่า วันนี้ไม่ต้องไปโรงเรียนก็ได้นะ แต่ขาของเธอกลับก้าวออกจากบ้านไปโดยไม่รู้ตัว และพอรู้ตัวอีกที เธอก็อยู่ในห้องเรียนแล้ว โดยมีเพื่อนร่วมชั้นกำลังเป็นห่วงอยู่รอบๆ เมื่อเพื่อนสนิทคนหนึ่งถามว่า เกิดอะไรขึ้น ลูซี่ก็บอกทุกอย่างที่แม่เล่าให้ฟังไปหมด ปกติแล้ว ลูซี่คงไม่มีทางพูดเรื่องเสื่อมเสียแบบนี้ออกมาแน่นอน แต่ตอนนั้นเธอกำลังอยู่ในภาวะสับสนจนควบคุมตัวเองไม่ได้แล้ว ระหว่างเล่า เธอก็เริ่มหลั่งน้ำตาเงียบๆ ซึ่งภาพนั้นสร้างความตกใจให้กับเพื่อนร่วมชั้นที่อยู่ตรงนั้นเป็นอย่างมาก เพราะถ้าพูดถึงลูซี่เกรแรตก็ต้องนึกถึงเด็กสาวที่ทั้งเรียนเก่ง ประพฤติดี ร่าเริง แจ่มใสยิ้มแย้มตลอดเวลา มีเพื่อนฝูงมากมาย เป็นที่รักของครู เป็นที่เคารพของรุ่นพี่ เป็นที่ชื่นชอบของรุ่นน้อง และยังเป็นผู้นำของห้องที่ทุกคนต่างพึ่งพาได้ และนี่คือครั้งแรกที่เพื่อนร่วมชั้นของเธอได้เห็นเธอในด้านที่อ่อนแอเช่นนี้ ถึงอย่างนั้นเพื่อนๆเหล่านั้นก็ใช่ว่าจะมีประสบการณ์ชีวิตมากมาย ส่วนมากก็แค่เด็กวัยรุ่น อายุแค่สิบกว่าปี มีบางคนที่พอจะบรรลุนิติภาวะบ้างแล้ว ดังนั้นคำพูดที่พวกเขาใช้ปลอบ ก็อาจดูไม่เหมาะสมบ้าง เช่น ถ้ามองอีกมุมนึงก็ น่าจะเป็นเรื่องดีไม่ใช่เหรอ ก็น่ะ ต้องขอบคุณเมธคนนั้นแหละ ตำแหน่งทายาทคนต่อไปถึงได้ว่างสักที คำพูดนี้มาจากที่ครั้งหนึ่ง ลูซี่เคยบ่นเรื่องอาร์สในโรงอาหารให้เพื่อนเธอฟังว่า น้องชายไม่มีความรับผิดชอบในฐานะผู้สืบทอดคนต่อไปเลย ตอนนั้นเธอพูดเรื่องอาร์สทำพลาดเล็กน้อยด้วยท่าทีไม่พอใจเล็กน้อยแค่นั้นเอง แถมยังเคยพูดติดลบว่า ฮ่า ถ้าฉันได้เป็นผู้สืบทอดนะ ไม่มีทางทำให้แม่โกรธแบบนั้นหรอก เพื่อนที่พูดคำนั้นออกมา ก็แค่พูดด้วยน้ำเสียงล้อเล่นเหมือนที่ลูซี่เคยพูดเท่านั้นเอง ปกติแล้วลูซี่คงหัวเราะและพูดว่า โถ อย่าพูดเล่นแบบนั้นสิ พร้อมกับเคาะไหล่อีกฝ่ายเบาๆเป็นอันจบ แม้ในใจจะรู้สึกไม่ขำเลยก็เถอะ แต่วันนั้น ลูซี่ไม่ใช่ตัวของเธอตามปกติ ในวินาทีถัดจากที่ได้ยินคำนั้น เธอก็ชกเข้าที่คันของเพื่อนคนนั้นอย่างจัง และด้วยเหตุนี้ ลูซี่จึงถูกลงโทษพักการเรียนชั่วคราว และถูกส่งไปยังบ้านพักของตระกูลเกรเรตในอาณาจักรอาสรา ที่นั่นเธอฟุบหน้าบนเตียง ลูซี่ แม่ขอเข้าไปนะ เสียงนั้นคือซิลฟีเอตที่เปิดประตูเข้ามา
ที่เธอไม่กลับทันทีหลังแจ้งข่าวเรื่องอาร์สกับไอชา ก็คงเพราะเธอคาดการไว้ล่วงหน้าแล้ว ว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้ เธอรู้ดีว่าคนที่จะเจ็บปวดที่สุดจากเรื่องนี้ก็คือลูซี่ เธอมานั่งลงข้างเตียงของลูซี่ แล้วลูบหัวของลูกสาวเบาๆ เมื่อกี้เพื่อนหนูแวะมานะ บอกว่าอยากขอโทษ เขารู้สึกผิดที่พูดเรื่องแย่ๆแบบนั้น อืม วันนี้แม่ให้เขากลับไปก่อน แต่ลูซี่เองก็ต้องขอโทษเขาด้วยนะ อืม รู้แล้วค่ะ แม้จะตอบอย่างนั้น แต่ลูซี่ก็ไม่ยอมเงยหน้า เธอกลับซุกหน้าลงบนตักของซินเฟียด นี่ แม่คะ หืม ว่าไงลูซี่ ทำไมอาร์สกับพี่ไอชา ถึงทำเรื่องแบบนั้น ได้ยินคำถามนั้น ซินเฟียดก็เงียบไปครู่หนึ่ง แล้วลูซี่ก็กอดตัวเธอแน่นขึ้น อืม ก็คงเพราะอารมณ์พาไปละมั้ง บางทีลูซี่อาจจะกำลังคิดว่าทำไมทั้งสองถึงไม่รู้จักแยกแยะว่าอะไรทำได้หรือไม่ อีกอย่างก็เพราะรูดี้ดื้อเกินไปละมั้ง แล้วก็เพราะคุณลิเลียขัดค้านแรงเกินไปด้วย ก็บ้านเรานะนะ เวลาคนสองคนนั้นพูดอะไรแรงๆขึ้นมา เขาไม่มีใครห้ามได้เลยนี่นา อืม แม่เองยังพูดอะไรได้มากกว่าซะอีกใช่ไหมคะ ในบ้านเกรแรตซินเฟียนมีอิทธิพลสูงอย่างที่ลูซี่พูด ถึงพ่ออย่างรูเดียสจะปฏิบัติต่อแม่ทั้งสามคนอย่างเท่าเทียมกัน แต่แม่อีกสองคนก็ยอมรับซินเฟียสในฐานะผู้นำอีกคน ก็อาจจะจริงนะ แต่คุณลิเลียไม่ค่อยพูดอะไรแรงๆอยู่แล้ว และพอเป็นเรื่องของไอชาด้วยแล้วก็ เธอไม่เคยมีเรื่องที่รู้สึกแรงกล้าและคิดลงมือขนาดนี้มาก่อน เพราะแบบนั้นทุกคนก็เลยตกใจกันหมด ลูซี่เองก็เหมือนกันใช่ไหม ลูซี่พยักหน้าช้าๆ พลางรู้สึกอบอุ่นกับมือที่ลูบหัวเธออยู่ ไอชาเองก็ ก็แค่ออกนอกลู่นอกทางไปนิดเดียว อาจจะต้องใช้เวลาหน่อย แต่เดี๋ยวก็คลี่คลายได้ แม่เชื่ออย่างนั้นจ้ะ อืม พอลูซี่ใจเย็นลง ลองไปคุยกับอาร์สกับไอชาดูนะ ลูซี่เองก็คงมีอะไรที่อยากพูดใช่ไหมล่ะ อย่าเก็บมันไว้คนเดียวนะจ๊ะ อืม ลูซี่พยักหน้าตอบ แต่ก็ส่ายหน้านิดๆตามมา จะหยุดเรียนต่ออีกสักสองสามวันก็ได้ ไม่เป็นไรค่ะ หนูจะไป หนูต้องไปขอโทษ งั้นเหรอ เก่งมากเลยจ้ะ ลูซี่ยังคงกอดแม่ไว้อย่างนั้นอีกต่อไปสักพัก ซินเฟียก็ยังคงลูบหัวลูซี่เบาๆอย่างอ่อนโยน จนกว่าลูซี่จะผล็อยหลับไป